วันนี้มากับทีม 48 Thailand นะครับ มีหลายคันนะครับ นี่ทีมพี่48นะครับ นี่พี่เคเลยครับนี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่เคเป็นไงบ้างครับ มาเที่ยวสนุกไหมพี่
ก็พอใช้ได้ครับมันยังไม่เท่าไหร่มันถึงแล้ว <laughs> อ่าถึงเลยไป
โอ้มันถึงแล้ว เราถึงเร็วไปเนาะ ครับ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันที่โกปีศรีราชานะครับ
ครับ
นี่พี่ยิ้ม ไม่เข้ากล้องเลย สวัสดีครับ ภายในร้านนะครับ นะครับ ครับร้านโกปีนะครับ กินอะไรสั่งอะไรยัง
อยู่ว่า
เฮ้ยเอา มีโซนร้านกาแฟนะครับ เดอะเบิลซีคาเฟ่ พี่เคกับพ่อนะครับ ถ่ายรูป
ครับ
ขอกล้องนี่หน่อยได้ไหม
ได้เลยครับมาเลยครับ เป็นไอดอลเลยอ่ะ ใครที่ท้อบอกใครที่ท้อบอกให้เลิกขี่ไม่ไหวอ่ะ
สองคันนะครับอันนี้ ครับมาแวะจอดร้านอาหารทะเลชนนะครับ เป็นร้านอาหารติดชายทะเลนะครับ มีปลาเป็นๆเลยนะ ปลากุ้ง พี่ๆถ่ายรูปกันอยู่นะครับนั่นนี่ก่อน
โอ้นี่ภาพเคลื่อนไหวนี่โอเคเลย สี่ไหม
ทะเลสวยมากเลยนะครับ
โอ้ยถือว่าแก่
มาแวะจอดวัดเขาตะแบกนะครับ
ต้องการให้ใคร
ทีม 48
เอาใจ ใครจะ
ตอนนี้เรามาจอดวัดเขาตะแบกกัน
ก็ไม่เป็นไร แต่ต้องรักษาใจของเราให้ใจใสๆอะไรที่ทำไปแล้ว
เป็นไงบ้างครับพี่เค
เมื่อไหร่แล้ว
โอเคครับเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยนะครับ
ส่วนอะไร
วัดเขาตะแบก
นึกถึงเมื่อใดเกิดความไม่สบายใจนั่นก็คือบาป ทำดีไว้เป็นบุญทำบุญไว้เป็นเสบียงบุญเป็นที่
อันนี้เป็นจุดซื้อ โบนะครับ โบคู่รักเราจะ ซื้อแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลลงไป แล้วก็นำไปผูกที่ราวสะพานรัก ว่าเราอยู่คู่กันตลอดไป
อ๋อผูกเพื่อให้แบบเป็นอยู่เป็นคู่กัน
ครับ
รักกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับเหมือนคล้ายๆเอากุญแจไปล็อกที่ เนินนางพญาคล้ายๆกันครับ
ครับผม โอ้โหเนี่ยโบนะครับ คนผูกโบเต็มไปหมดเลย
เรามาวันธรรมดานะพาควร ขับรถยิง ใช่
โอ้มีแต่โบนะเนี่ย
เรามาเกาหลีแล้วนะครับตอนนี้
เกาหลี พี่เขาบอกมาเกาหลีนะครับ เนี่ยครับ
ไหนจ้างกล้องอ่ะ ยิ้มไหนเจ้าร้านจ้างกล้องอ่ะ
คล้ายกันเหมือนเกาหลีอะไรเงี้ยมันที่ล็อกก็เขียนป้ายชื่อติดอะไรเงี้ย
ตรงนี้เป็นสะพาน
ถ่ายรูปเลย
โบเต็มสะพานเลยนะครับเนี่ยมองตรงไหนก็มีแต่โบ เป็นไงครับพี่เหนื่อยไหมครับ
ยังไม่เหนื่อยเลยเพราะว่ายังไม่เดิน
สบายนะครับ
สบายซิปสวย
พี่นนท์นะครับพี่นนท์
แค่เห็นก็เหนื่อยแล้วค่ะ
แค่เห็นก็เหนื่อยแล้วครับ
เอาไปบ่ายคนสวยอย่างเดียวเลยเหรอ
มันจะมีสะพานทางบันไดเดินตั้งแต่สมัยผม แล้วผมมาขึ้นอีกทีเมื่อปี
มันต้องเดินขึ้นเขาอีกเยอะนะ
พักห้า ดอกแดงเลยขึ้นไป แต่ก่อนวิ่ง รอบเดียวสูงมากแต่ตอนนี้มันมีทางอ้อมข้างหลังแล้ว
ตอนนี้เรามาแวะบ้านพี่ชำนาญนะครับ
จอดเนี่ยพี่จอดมุมเนี่ย จอดอันเนี้ยต่อจากเราแหละ
พี่ชำนาญ48ครับ
นี่อันบนพี่
บรรยากาศบ้านนะครับ มีหมูย่างด้วย
หมูหันค่ะ
หมูหัน
อ๋ออาเซียง
ครับไม่เป็นไร ผมพูดผิด
เบียร์
ทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำ ก่อนไหมจะได้รู้จักกันนะครับผมคนแรกเนาะผมชื่อนนท์ครับชื่อคำเดียวชื่อนนท์แต่อยู่ระยอง นะครับเดี๋ยวจำผิดว่าชื่อนนท์แล้วไปอยู่นนท์นะครับชื่อนนท์อยู่ระยองนะครับแล้วก็ ทำกลุ่มจริงๆสมัยก่อนขี่อยู่คันเดียวนะครับขี่คันเดียวตั้งแต่ยุคก่อนๆยุคอิมเมอร์ซันยุคแรกๆดูจากผมที่หัวนี่ก็น่าจะบอกได้เนาะ ว่าน่าจะขี่มานานแล้ว <laughs> แต่ยุคแรกน่าจะเป็นยุคที่รถมันหายาก ผมก็จะเหมือนหลายๆคนที่